โอเค สวัสดีครับผมทักทายกันหน่อยทุกคน
ฮัลโหล
สวัสดีครับ
โอเควันนี้
สวัสดีครับ
ก็มีกิจกรรมก็เป็นกิจกรรมกลุ่มเนาะตามชื่อห้องครับผมสมาคมคนรัก AVA กฎกติกาง่ายๆครับผมก็ ใช้พกที่เป็นกระสุนแบบปกติครับผมพก semi-auto ที่ห้ามเป็น กระสุน magnum และเป็นปืนพกแบบ auto เนาะ
อ่าฮะ
ในนี้มีใครบ้างใน TS เอ่ยก็มีคุณบิ๊กกายพี่เบนซ์แล้วก็คุณโจ้นะครับ
ใช่
ครับ
ตอนนี้ถ่ายคลิป คุย เสียงอาจจะแปลกๆนะครับผมพอดีว่าไม่สบายนะครับ
นี่ก็เป็นหวัดครับ
<coughs> โอ้ย ก็รอครับเตรียมกดเลยเนาะ อยู่ในโอเค
ก็เดี๋ยวมีคนจะเข้ามาใน TS อยู่
รอให้เขามาก่อนถ้าเขามาครบอะไรเงี้ยก็ค่อยกดเลย กิจกรรมคนมีแค่นี้ใช่ไหม เข้า Garena จะเข้า Garena ทำไม TS กันครับ
ปัดทุ เสียงกดคีย์บอร์ดนี่แบบว่าสะใจมาก
อ่ะนะ เอา คงไม่มีใครถามนะว่ากระสุนแมกนัมคืออะไรอะ ว่าไหม หรือไม่ ซึ่ง password เนี่ยน่าจะรู้แล้วล่ะว่า pass อะไรซึ่งผมก็บอกไปแล้วว่าคือ pass อะไรและผมก็จะพูดอยู่ตอนนี้ครับ
User joined your channel.
ใครเข้ามาครับสวัสดีครับ
โอเค
อ๋อมานารุสโอเค
อารุสทักทาย คนดูหน่อยครับ
User joined your channel.
สวัสดีครับ
อ๋อ มีแฟนคลับทักมา
แฟนดอรี่
สวัสดีครับ นี่อารมณ์เหมือนกับดีเจทอล์กด้วยใน Garena Talk เนี่ย <laughs> จะบอกว่าไม่มีไมค์ก็ไม่เป็นไรก็พิมพ์ในเกมมาก็ได้
อ๋อไม่มีไมค์ อ๋อโอเคครับพิมพ์ทักทายในเกมก็ได้ครับเพราะว่าตอนนี้อัดคลิปกันอยู่
ไม่มีไมค์ก็ฟังอย่างเดียว
รอเรือเป็นรอเรือรอริงเป็นรอริงไหม
What
เปล่ามี
เรือเป็นละลิง
รอเรือแจวไป
โอเค จะเริ่มแล้วนะ
โอ้ย
รอเรือเฮ้ยรอลิงเป็นรอลิง
ลูเกอร์ ตายแล้วลูเกอร์
โอเคจะถ่ายแล้วนะครับผมตอนนี้ก็เดี๋ยวขอตัดคลิปไว้ก่อนแล้วกันถือว่าจะใช้อีกโปรแกรมหนึ่ง
โดนยุ้ย
โอเคมาแล้วครับผมแล้วก็อยู่ในเกมแล้วนะครับผมกับ Free for All ซึ่งตอนนี้ยังไม่มี Free for All Pistol Only เนาะไม่เหมือนเซิร์ฟนอกเขามีหมดละ
ใช่
ไม่แต่ว่าคนอื่นๆเนี่ยถอดชุดออกหมดหรือยัง
User joined your channel.
นี่ก็เป็นบั๊กเนาะโจ้ คุณกำลังวีครับ ลดเสียงซะหน่อย
เอานะ
โจ
ถอดเกราะหรือหมวกอะไรให้หมดนะ โอเคครับ
แม่ช้อย
เหมือนผมจะเห็นเหยื่อคนแรกแล้วนะครับ
อีกโคตรช้าเลย
หนึ่งศพ สองศพ double kill โอเคอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เลย
เอาลงดิ ใครโดนเหลา โอ้โห
บวก 92 FS เกลื่อนจ้ะ
บิ๊กเอ้ยบิ๊กเอ้ย
ไม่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 ดีไม่ดี
User left your channel.
โอ้ยคว่ำเลย
กบาลแยกไปแล้วหนึ่ง
ตัวละครนี้ก็ได้จากแอดรีวอร์ดเนาะ เติมสะสมไปเอาไปแลกแต้มเอา ผมจะไม่ค่อยพูดมากนะอ้าวเอ้ยโดนแล้วศพหนึ่ง
เหลาไม่ ทันแดก
อีกสองศพ
เจอฟิลไนท์ยาว
<laughs> ยังไม่ได้เลยโดนซูมโอ้โหซูมว่ะเฮ้ย นี่พยายามจะไม่พูดเอา
เอา warp warp warp
เกิดอะไรขึ้นวะ
warp
ไหลไหลไหล
มี warp กันเล็กน้อยครับ
มีไหล
เมื่อกี้พี่กาย moonwalk อะ moonwalk moonwalk
พกไม่มันพกไม่มัน
โอ้ เอ้า
อ้าวอีกศพหนึ่ง
โดนแล้วหนึ่งคน
ไอ้ใครมันเขาเก็บเสียง
สอง
โรกูดโรกูด
กาครับเล่นมีดครับ
ผิดกติกาเลยครับ
ฮะ ไม่อยากจะโทรยิงนายมากกว่า
ไม่
อ๋อทอมสันเลยยิง
โอ้ย
เปรียบมิตรสหายท่านหนึ่งไปแล้วนะฮะ
เดี๋ยวต้องไล่ดูเช็คคลิปเก่าละเพราะไม่ได้มองมุมคิวฟีดเลย
มาแอนนาโต้ง
พี่กาย
ใครมันที่พวกวะ นี่ไง
ไอ้ก๊อตโห
เข้าหัวเข้าหัว
อะไร
เข้าหัวไปก่อนเดี๋ยวเจ็บ
ทักอะไรมา เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ
ฮะ
ตุ้มโอ้ยแฟ
เห็นหลังแล้ว
ดผิดกติกาแฟดผิดกติกา
ไม่เพชร ระเบิดได้เว้ยเอาจริงอ่ะ แต่จะโดนหรือเปล่าเฮ้ย โอ้ โด ไม่ตาย
ลงไปนอนยิ้มลงไปนอนยิ้ม
ดีดีนะไม่โดนมีดฟัน
โอ้โห
เอาแฟดไปกิน
เดี๋ยวเจอโจมมุมตึกหรอก
ลืมบอกไปคิวสุดท้ายต้องมีดด้วยนะ
แอดแวน ใช้มีด
แล้วถ้าคิวไม่ได้ล่ะ
โอ้โห นี่ก็จ้องแต่หัวกูเหลือเกิน
ถ้าคิวไม่ได้ก็หย่อนระเบิดใส่พื้นตัวเองนะครับ
โอ้ มันก็ลดสิ
รถก็รถครับ เป็นต่อไปไง อ้าวโดนแล้วพี่เบนโดน
อะไรวะ โอ้โห
อุ้ยเกือบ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  อ้าวอีกศพโดนแล้ว ไป โอ้ย
รู้สึกว่าร่างกายผมบอบบางมาก
โอ้ลูเกอร์ คงเป็นลูเกอร์แน่เลยเมื่อกี้นี้ยิงมาสองนัดเกือบตายโคตรโหดเลย
ระยะใกล้ๆอ่ะโหดแต่ระยะไกลๆอ่ะเบาระยะน้อย
โอ้โหลูเกอร์
ยิงเข้าหัวด้วย
โอ้ไอตรงนี้
กระจกเหลือเกิน มันจะกระจกเหลือเกิน
ไม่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  เราหนึ่ง เอาซูมหมดซูมหมด
เออดีเกิลมัน
บ้า
ไดเวอร์ดีเกิลก็รู้สึกว่าควันมันขโมงไป
โอ้ย ลืมไปไม่สบายนี่หว่ากู
อุ๊ย
อ้าวอีกศพหนึ่ง
น่าโยก โหดร้ายไปแล้วแต่ละคน
โอ้แย่งผมอ่ะ
นี่เดี๋ยวสักพักคอยดูเหอะแม่งไหลยั่วเป็นที่โหล
ว่านะ
ไม่น่าเอาที 226มาเลย
การซูมคลิปอะมันจะเยอะจนคนดูรำคาญอะเชื่อดิ
โอ้ยตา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 ยโอ้ยอีตาลุงแกมโหดไปแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ my god
โอ้ เข้าหัว
ไม
เหลาแม่งเย็ด
่
โอ้ยโดนแล้ว
โดนจนได้
วิ่งแล้ว
อ่ะเหรอ
เกิดมาเจอเลย
โห
ไปว่าอยู่เกิดอ่ะ
อุ้ยอ้าว
T226นี่คอมโบโหดจัง
ยิงทหารเรือก็เงี้ย
ดิกดิกดิกเออ
ไดเวอร์หน้าโยก
ใครวะใครวะ เอ้ยเอาไม่โดน เอ้ยเอา
เขาก็บอกอยู่ว่าแมกนัมนี่ดีเกินควันขโมงมาแต่ไกลเลย
เก็บสาม เออหมดละ
พวกปืนแมกนัมนี่ดูออกง่ายควันขโมง นะครับแหม อยู่ไหนกัน
หาที่ตัวก่อน
เอาเอาเฮ้ยเอา
เจ้าไหน
โอ้โหโหดโหด
ปักหลุด โอ้โห เอือเอาตายแบบไม่มีสาเหตุ เอาขยับไม่ได้ด้วยเอา เอ็งเหรอเอ็งเหรอฮะ
อาจจะบึ้ง
ใส่เกราะอะไรวะเนี่ย
กูไม่ได้ใส่เกราะนะ
โอ้ย
ไม่มีเกาะไม่มีเกาะ
ไม่มีเกราะเลยเนี่ยเกราะไม่ลดเลยเนี่ยไม่มีเกราะ
ใช้นมแทนเกราะหรือไงจ้าตัวเธอ
ไม่น่าใช่นมนะเป็นซิลิโคน
เจ็บ
เจ็บหนักเจ็บหนัก
อะไรมันดังฟุ๊บฟุ๊บฟุ๊บวะ โอ้ยคออ้าวอีกศพหนึ่งรู้สึกว่าคุณคิงดอมนี่โดนเยอะนะเนี่ย
น่าสงสารนะ
หน่วยเก็บซากมาแล้ว
ไอ้ทำไมคิงดอมวาร์ปจังไงวะเนี่ย
แต่
ใส่ skill นินจาด้วย
โดนแย่ง
เอ็นเกฟ แต้มฉันโดนนำแล้ว บอกแล้ว วัด
ตายวะ
ตายแล้ว
มิกอย่ามิกอย่ามิก
ไม่เราไม่ตาย
อ๋อ
หน้าอีกศพหนึ่ง
เล่หน้าโยก
คือจะซูมทุกคิวดีไหมเนี่ยถามจริง
ปินเลยไหมละมึง
เยอะมาก
อ้ายเอื้อ
มิกจะไปไหน
เอา ซูมเฉพาะช็อตเด็ดๆอ่ะ
อะไรวะ
เออไง
เกลียดฟินเล่โว้ย
ขอบคุณมึงซากายมึงไม่โดนเหล่าแล้ว
เมื่อกี้ถ้าจะโดนก็ตายแล้วนะ
ฟินเล่นี่มึงต้องการอะไรจากกู
ไอ้บิ๊ก ตอบ
เออ พี่ขิงดอง
กูเห็นพี่กายแล้ว I got เอาตาม
อยากรู้ความลับไหมว่าทำไมกูถึงนี้
เห็นหมอเสงไปเดินไปเกิดด้วยเนี่ย
อยากรู้ไหม เดี๋ยวค่อยบอกท้ายคลิปเว้ยว่าทำไมกูอึด
ไอ้ที่อึดๆกันเนี่ย
เฮ้ยอย่ายิง
ใส่เกราะกันมาเนี่ย
ไม่ได้ใส่ พูดจริงไม่ได้ใส่
ก็เยอะกันพอตัว
ฮะไอ้กายมึงจะตุ๋ยเหรอ
ฟินเล่
ฮะ
มึงจะตุ๋ยเหรอเฮ้ย
ฟินเลย
ฟินเลย
ใช่
หมดกัน
โอ้โห นายโยก โหดเกิน
นั่น
โอ้โหเห็นเอามีดฟักมีดมาด้วยแล้วเนี่ย
อะไรอะไรอะไร
เต็มหน้าเลย
ไม่รู้นะครับ
เดี๋ยวแล้วไหนก็
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่
ไม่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  ไม่มีใครเก็บได้เลย
หมอเสง
แม่งวิ่งอัดเลยเว้ย
อ้าวอีกศพหนึ่ง
เยอะเยอะเยอะ
อย่าเลยในก้าวิ่งอัด
เอื้อ
เรียบร้อย
อ่ะแกมอัดคลิปอยู่ใช่ไหม
เฮ้ยอันนั้นก็รู้สึกจะไม่ได้นะ
ไดเวอร์รับ
เพราะ SAA อ่ะ
เอาโดนหัวใครอีกแล้ว
อ่าฮะ
บอกเขาด้วยเพราะ SAA ไม่ได้
แกมาหลัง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 
แป๊บนึงสิวะ
อ้าว
ไข่
พี่กายพี่
วิ่งอัดไม่
มามึงมา
รู้สึกว่าหน่วยเก็บซากจะเยอะไปนะ
โอ้ย
หน่วยเก็บซากเยอะจริงๆ
ผมไม่เห็นหน่วยเก็บผ้า
อัดไม่อัดไม่อัดไอ้ฟินเล่ไม่แม่นจังวะ
บิ๊ กงงบิ๊กงง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพกกลไม่ได้ อ๋อ
พก
คนอะไร
ดีกว่าปืนกลเลย
ยิงลงพื้น
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
รับ
กระสุนจะหมดละโอ้
ไม่ตาย
counter attack แม่ง
สะกิดหมอแล้วเดียวตายดิ
โอ้โหโอ้ยเกซีมาแต่ไกล
โอ้เลือดดีติ่งหนึ่ง
มันอยู่ไม่ได้
เลเตอร์
ติ่งหนึ่ง
มันอยู่ไม่ได้
เลเตอร์
เฮ้ย
แล้วละเคืองเกซีพู
โจเกือบไป
อืม
แอด อ่ะเพิ่งเกิด
เจอกันเองไปกูไปแล้ว
เอาปลาหลุดยะเอ้ยสองรอบแล้วนะเว้ย
ไม่รอด
อย่าบิ๊กอย่าบิ๊กอย่าบิ๊ก
หาย ไออีฟินเล่มึงโม้เกินไปปะเนี่ย เปรียบแม่ง
<laughs> โดนเลย เฮ้ยเอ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 ้ยอย่าอย่าอย่า
หลอกเย็ด ใครอัดแม่งเย็ด อะไร
เอ้ยโอ้
โอ้ยฟินเล่เอาคืนโอ้โห double เลยครับโหดไปแล้ว
อย่างนี้ต้องซูมแล้ว
เฮ้ยเราโดนแล้ว
แปว
โอ้โห ฟินเล่
เออ แต่ double kill
โอ้ยตายหน่วยเก็บไอ้
เอาคืนเอาคืนเอาคืน
มาดามรัส
กำ โอ๊ย
งงเลยทีเดียว
โอ้
โอ้ยบืด
เสียงมีดเสียง
โอ้โห หน้าสั่น
หน้าสั่นหน้าสั่นอะไรโค้อะไร
เฮ้ยใครอยู่หลังวะนั่นไง
อะไร ไกลอะ
นั่นไงนั่นไง เอาไม่ต้องคนสุดท้ายแล้วคนสุดท้ายโอ้อะไรวะ
ตัวสุดท้ายใช้ระเบิด
โอ้อะไรวะ
เห็นป่ะ SAA มาแต่ไกลเลยเห็นป่ะ
สุดท้ายต้องมีดเว้ย ระเบิดอะไรไม่ต้องเอาไม่โดน เอา จบแล้ว
รอดได้ไงอ่ะรอดได้ไงรอดได้ไงเมื่อกี้
รู้สึกว่า
โอ้ย
แบบยิ้ม เดี๋ยวปัดโนสโค
มี
มีคนมาถามรหัสห้องเนี่ย
โนสโคปโชคดีจ้ะ โชคดีหรือเกมมันเข้าข้างวะ โอ้โหแม่ง360องศา
ไปไหน
เทพสไนแม่งเยอะไม่ไหว
กติกาเหมือนเดิมไว้ศพท้ายมีด
โอ้โห ตายแบบงงๆเลย ไม่ต้องเลยนะเดี๋ยวไปแก้แค้น
อะไรวะโหโดนแกน
บอกแล้วให้แกไม่ฟัง บาซ่า
บันไซ
โดน
อันนี้ไม่ซูมไม่ slow ครับ
โดนจนได้
<laughs> ไม่ซูมกูจะ
โล
slow
โอ้โหต่างคนต่างถุยอ่ะ
เอ้ย
เอ้ยศพหนึ่ง slow เช่นกัน
โอ้พี่ไก่ได้ยังไงเนี่ยฮะ
โอ้ย แค้นหน่อยกาย
เดี๋ยวขอตอบนี้แป๊บนึง
จะเบะไอ้ชะ กูจะไปรู้เหรอ ไม่พอ
ใครพกเมื่อกี้นี้ใครห้องนี้ใครพกอ่ะ
ไม่พิมพ์ผิด
เอาปะโถเอ้ย
พิมพ์ผิดครับ
ศูนย์หมดศูนย์หมด มีลูกแป๊บ
เอ้ยโดนอีกแล้ว
โอ้ยอย่างนี้ต้องซูม
เบก
พี่
เอาสักกระเด้าพื้นเลย
<laughs>
พี่กาย
แต่เมื่อกี้ทำเยอะๆใช่ไหม ฮะใครเลือกครับ
เอา
เปล่าครับ
เดี๋ยวเล็ง
ไม่ได้เรียกฮะอะไรเอ้าโถพี่เวน
อ๋อคิงดอมก็ในห้องเมื่อกี้ไง
ไม่เล็งไดเวอร์คิงดอมมาไงวะ
ตอม
โคตรงงเลย
ก็เดินมาไงถามแปลกๆ
อุ้ย
หลับ
ว่ะนิก
หน้าหงายเลยกู
หลับ โอ้โห
เห็นจุดแท็กม่วงๆอยู่ไงไม่รถเลย
นะผมมา อาจารย์บอก
แอกโถเอ้ย เอ้า
โอ้มีระเบิดด้วย ไร้กา
โกงปรับแพ้
อะไรวะ
อุ้ยโนสโคปเยอะ หงายเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอ้าวมีแท็กมีแท็ก
ยานี่ โอ้
อย่ายิงนะ
ไม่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 เราคนดีครับต้องช่วยเพื่อนครับ
ฉันเสียวเลย
โอ้มันเป็นของกูไอ้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโด
มันไส้ขอสัก
โอ้ย
ที
มาให้เหลาคืนเลย
น่าสะบัดเลย
เฮ้ย เฮ้ยใคร
อะไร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 
นั่งแป๊บวะ
อะไรโอ้โหมันมา300 องศาเนี่ย
แหกอีกอะโอ้ อะไรวะ
ฆ่ากูเหอะ
เอาคืนเอาคืน
โคตรรัวเลย
เอ้าดูไม่ติดอะไรวะ
หลอน
ไม่ยิงดึงคลังปุ๊บยิงไม่ออกเลย
เอ้า
ไม่ได้เล็งด้วย
ไม่ได้เล็งเช่นกัน
โนสโกปเหรอ
เอา no scope no
โนกบ โนกบ ดอม เป็นครั้งแรกที่ยิงคุณเธอได้
ใครยิงกัน
อุ้ย
S2 อ่ะ
นายโยก
โอ้ย
นายโยกเลยหมอเสงอัดไปแล้วครับ อุ้ย อยากเหลาหมอเสงขึ้นมาทันที เอ้ยพลังงานใกล้เคียงมาก
อุ้ยอุ้ย ใกล้เคียงมาก
ใครยิงกันอยู่เกิดอ่ะ
นั่นดิ จะเกิดอะไรวะ
โอ้ย เอ้า เกิดมาโดน
อะไรอะไร โอ้
เย่
ระแวงเรามีระแวงด้วย
ไม่ตาย
ไม่ตายว่ะเฮ้ย
ที่นี่ก็มีดเก่งจังไม่เคยหวดแม่งได้เลย
เปิดมาตายเลย เอาไปละ
เอ้ยแท็กมาเป็นปัก
เอา
ก้า
ของ
แท็กกันอีกโอ้
โอ้ my god
คือยิ
ยิงละแท็ก
นะ reload ก่อนรอก่อนรอก่อน
งศพเดิมคันที่สองแท็กว่ะ
reload ก่อน
เกมแม่งโคตรยุติธรรมอะแต้มโยโรก็ช้ำพอแล้วยิงยังแท็ก
แต่งถูกวิธีหรือเปล่า
ของแถม
เนี่ย X9 ด้วย เฮ้ยไม่ใคร X วะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้
ผมไม่สู้ผมหนีก่อนลำ
หนีเหรอ
เอ้าใครแย่งมีใครแย่งหมอเสกด้วย
ยิงเข้าแผลเดิมซ้ำนี่หว่าเมื่อกี้นี้
ไวดีเนี่ย ใส่ถุงกล้ามมันไอถุงมือ
Headshot
แม่
ออกไปเวียนเทียน
เดี๋ยวก็ไปเวียนเทียนแล้ว อุ้ย
เวียนเทียนเวียนทุบใช่ไหมเอากำ
โอ้หน้า
เออยิงโดนได้ไงดีอ่ะ
โอ้ย
เป็นเล่
เวียนเทียนอย่างเดียวไม่มีเวียนทูบหรอวะ
ไปอ่ะบิ๊ก
ฮะถามหน่อยกาย
เล่นเลยเล่นรายการ
เล่นเล่นอะไรไม่รู้
เล่นเล่เปื่อย
เล่นเกมไงถามแปลกว่ะเฮ้ย
อ๋ออันนี้ยอม
ตำ
<laughs> ก็จะเอาให้ได้ หนูจะเอา หมอเสงโอ้โห ฉีดยาระยะไกล ยานอนหลับด้วยนะ
เอา
หลับถาวรเลย
แพงกว่า
เอก เอก
ยิงคนหลังก่อนเดี๋ยวคนหลังแย่ง
เกิน
อะไร
ยังไม่มีช็อตเด็ดเลยว่ะเอาเฮ้ยปืนยิงไม่ขึ้น
อ้าวหลับ เอ้ากำลังตอบเฟซเลย
นั่นแหละบอลเดี๋ยวการตอบเฟส ไม่ให้หนี
ตอนมองไม่ออกตอนวิ่งออกมานะครับเนี่ย
มีแต่คนจะเหลา
รู้ดีเกิน
เสียงไงเสียงเท้าเต็มๆเลย โอ้
เอ้ยแท็ก very much tag ว้าว อะไรวะ เฮ้ย อะไรวะ ตับเร็วเหี้ย
ปั๊บ ใครสับไป
เออ
ไอ้เล่พิวพิว โอ้โห
ฮะใครวะ ปืนนี้มันก็สับเร็วอยู่แล้วนะ
มันใส่09เข้ามาหรือเปล่า
ไม่
เดี๋ยวยิงแล้วเดี๋ยวดูศพ
เอา ใจจริง
ศพสุดท้ายเหล่านะเว้ยกาย
แน่
โดนจนได้
โดนตลอด
ล้อยันลูกวัว
โอ้ยโอ้สามช็อต
ยิงเข้ากลางหลังยังแท็กอีกอะ อะไร วะยิงไม่เคยตาย
เอา
นี่รู้สึกว่าเวลาเดินมากลางนี่มีโอกาสรอดน้อยมาก
อาจรอดนี่น้อยมาก
เอา
ไม่ไหวจะเคลียร์
เดี๋ยวแป๊บนึงขอดูศพ ไอ้ไฟนอลลี่แป๊บนึง
เอาเร็วๆเร็วๆไม่ให้กูยิง
เดี๋ยวไม่
เดินไปส่อง
ว่าไงบ้าง
ดาวเทียม
ว่าไง
ถุงมือ09
อ้าวเฮ้ย
ผมเมื่อ09ใช่ไหมล่ะ
ใครใช้ใครใช้
ไอ้เฟอรี่
กรุณาออกไปเปลี่ยนด้วยครับ
ผมเปลี่ยนเอา
อะไรนะ บอกว่าอะไรนะ บอกว่าขี้เกียจเปลี่ยน
เปล่า
ได้นะ
กูโดดอีกแล้วมี
จึ๊ก จึ๊ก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 
โอ้โหกล้าพูดมากบอกว่าขี้เกียจเปลี่ยน
โยโยโย
เปลี่ยนใช่ป่ะครับ
โยโยโย
ไปเปลี่ยนบอกตั้งแต่แรกแล้วห้ามใส่ยังมาใส่
มันก็ยังจะยิงกูให้ได้นะ กูอุตส่าห์ดริฟขนาดนี้มึงยังจะยิงกูให้ได้ นี่นี่
โอ้โหผมไม่โดน
เหล่าไว้กี่ตัวแล้วก็ไม่รู้
ได้สักทีแม่ง
นั่นไง
อ้าว
เห็น
เอาเข้าไป
User joined your channel.
ใครเข้ามาครับ
จบนี่เป็นนัดยิ้มจีมอสเลย
เอ้าเฮ้ย ใครเข้ามาครับ
ฮัลโหลอะไรจะใครล่ะโอ้
มาแบบช่วงสำคัญอีกโอ้
ทำไมเกิดอะไรขึ้น
ทำกิจกรรมอยู่ กายมึงมีอยู่ใช่ไหม
มีด
อ้าว
ลืมหวัดดีพี่แกหวัดดี กายหวัดดี
หวัดดีหวัดดี
ตอมิกหวัดดี
โอ้ย
ดูไงว่าใครยิงกันเลย จะได้
แม่งไม่ทันแล้วอ่ะ กิจกรรมไม่ทันละปล่อย
ฮะ อะไรไม่ทัน
กิจกรรมไม่ทันแล้ว
เอามา
กิจกรรม
มอบ
กิจกรรมอะไร
จบเร็วๆนี้อย่าลีลา
จบ อ้าวจบเรียบร้อย
ใครที่หนึ่ง
เราต้องทำให้สมกับ
จบเถอะ